สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ
โอ้ยจังไรไทย
นี่พี่น้อง
มา
บ้านนี้พักเที่ยง พักเที่ยงกินข้าวยายอ้วนเฮ็ดหยังกินแหน่เบิ่งนำกัน
สบายดีพี่น้อง
ตอนเที่ยงเที่ยง
เต็มเถียงหน่อย
สบายดี
บ่จักลูกบ่จักหลาน
สบายดีบ่ได้อยู่ข้างหลัง
สาวเขาตำปกปกปก
สบายดีพี่น้อง
ตำหยังบาดนี่
พริกแยว
ตามมาปีก
ต้มไก่
ยายอ้วน
มือนี่แห้งกะลายกว่าเก่า
ไข่ไก่เต็มป้อเต็มหม้อพี่น้อง
เอาคนมาเพิ่มเนาะมาเพิ่มจะคนมาโปกเมียทำ
ต้มไก่
สี่คน
ต้มไก่หรือแกงแม่
ต้มต้ม
แม่
ต้มเต็มหม้อใหญ่เลยพี่น้องโห
สามสี่ไผวะ
เบิ่งแหน่ต้มไก่ยายอ้วน
เต็มกาลาเบล
สี่ไผ
เอ้า
สาวเขาก็ตำแจ่วหน้าแดงตาดำ
อุ้มอิมหันเด้
เจ้าเบิ่งหน้าเบิ่งตาคอยดู
สาม
เจ้าเป็นอะไรนี่
สี่
ตาคือบวมหน้าคือบวม
สี่ไผ
ก้มลกอะ
ก้ม
มือกับบวมตากับบวม
อุ้มยิ้มแล้วก็บักโปกแล้วก็แม่ใหญ่นี่สามสี่
อ้าว
กะอีตี้
ไผอีกเลย
เบ่งอ่องหล่องเลย
เดี๋ยวบ่อยากเห็นหูเลยเดี๋ยวนี้นะตาบวมแห้ง
ตามึง
บ่ต้องไปฉีดอิหยังก็
โบทอกตึงแล้ว
หน้าตึงบ่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์ตึง
แต่ที่มาเทียงอีสี่ยังมาถาม
สาวเขาพี่น้อง
บวมแห้งสี่เพิ่นยังมาสาม
อู้ปลาแหลกคอยนี้ได้จังบ่อัดไว้ให้คอยอันนี้
หาเผาหากะเอากระตุกไปล่าง
โอ้ เฮ็ดกินต้มไก่
ปลาร้าซับ
ของโปรดของข่อย
สาเหตุ
จะว่ากินปลาร้าสับบ่จักจังบวม
กูนี่แล้ว
เฮ้ย ไปกินพระราซับมันจะค่ำชนะ
ฮะ
ปลาร้าซับเอฟซีผักปลาแดกซับมาให้แต่พี่กายยายอ้วนก็เลยเห็ด
เขาว่านั่น
ไอ้ผู้
ปลาร้าซับ
อ่ะสิลองสิลองไปจิ้มกันเด้อหิวข่าว
พี่น้องฝากมาให้ยังเหลืออยู่เด้อไอ้ผู้
เบิร์ดซ้ำสุดท้ายเลยของโปรดอันยายเขา
โหนเพิ่นมักพี่น้องเอาสู่พี่
บ่ได้กินหยังก็ขอกินปลาร้าซับ
โอ้ซับมึงน่ะเด้อเจ้าเลยพี่น้องเว้ยถ้าต้มไก่บ่บ่ไหว
สู่พี่สู่น้องผู้ยายอ้วนเฮ็ดซับ โหน ของไอ้ผู้เพิ่นฝากมาให้พี่น้อง
ยอดหอมข่าหอมตะไคร้
หอมกินเพิ่นมาฝากฝากมาให้ตั้งแต่ปีก่อนบ่บ่จักพี่น้องกินจนฮอดพี่ขอบมุกขอบใจขอบบุญ
โอ้ยใบบักกูดเนาะ จะได้จะมามีแม่มาแกง แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาร้าแบบปลาร้าบดชุกเพิ่นเด้ซองพุงเพิ่นถากมาให้กับน้ำพริกนี่แหละพี่กายนี่แหละนกว่าอร่อยอร่อย
ขอบคุณหลายๆเด้ อ ไอ้ผู้เนาะ ฝากมาให้
กินน้ำ
แซ่บพี่น้องสาวเขาสนุกมากินแซ่บเพิ่นน่ะ
ว่าน้ำพริกแบบเป็นน้ำแซ่บแสดงแบบ
ติดใจ
เออเป็นเป็นกระปุกหันเด้
ปลาร้าสับไอ้ผู้เนาะ
แบบที่ออกเหลืองๆแซ่บ
อืม
อันนี้มันคือแจ่วฮะธรรมดา
ต้มไก่เนาะ
เอากับปลาร้าซับเห็ดเอาเนาะ
สิใส่หยัง ใส่เกลือบ่หรือใส่น้ำปูน้ำปลา
ยายอ้วนต้มไก่สู่
ตามมามึงดูแจ่วเจ้านี่
ลูกเต้ง
โอ้คุณนอนอยู่นั่งอยู่หลุมอยู่ล่างพี่น้อง
แต่น้ำปลาหั่นนะ
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งก็ใส่น้ำต้มไก่นะ
เถียงกันหน่อย
ไปแล้วไก่บ่นะ
อืมมียาแดงทับเอง
ใส่
เนี่ยอ้วน
โอ้ยลายจิบจิบ
ปลาร้าสับหรือว่าแจ่วบองนั่นเองพี่น้องพูนไอ้แมวกินปลาร้าสับ
โอ้ยอย่าเลยมีแต่ทางเทิงมันนั่นละ
ยากยาก
อืม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อพี่น้องยายอ้วนกำลังปรุง โอ้พี่น้องทางบ่าวแสงก็ขาด เขาขึ้นพักเที่ยงบ่าวแสงขาดหน้าเนาะเพื่อกินข้าวเที่ยงพักเที่ยงแล้วลงมาดำต่อ บ่าวแสงขาดถา ยายอ้วนเห็ดกิน คนทั้งขาดทั้งไถมา นี่ นี่ก็ยังทันได้ดำพี่น้อง สบายดีโป๊โท ปลาขอใหญ่เห็ดน้ำเพื่อนนวลนวล สบายดีเด้อทางในประเทศและก็ต่างประเทศ เบิดสู่ขุสู่คน เขามาเบิ่งมาชมส่องบ่าวแพง ตัวนี้บ่าวแพงไทยแล้วพี่น้อง ผู้ลกกะกะลกผู้ใดกินข้าวก่อนกะลกกะพี่น้อง น้ำเต็มจากจานเลยพี่น้อง เตาโบราณนี่โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ เตาใหญ่ มืดผาขนาพ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนั้นโลกกะพี่น้อง ผู้ใดปั้น ปั้นข้าวแล้วก็โลกกะต่อ ไปไปขึ้นกินข้าว
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อ่าดึงหัวดวนถวนถวน
อืม
ระวังดึงบ่ขึ้นหัวซักกุ่นเด้อ
พี่น้องเอ้ยข้าหยาพี่น้องเอ้ย
หยาบบ่
อืม
กะหยาบเพิ่นว่าพี่น้อง งามงามพี่น้องกะนาบ่แพง ไก่บ่แพงก็เริ่มบางแล้วพี่น้องเบิดไปเศร้ากว่าโตเลย ยามบ่มีเงินก็พอได้อาศัยแต่ขาไก่แหละพี่น้อง ต้มสู่พี่สู่น้องกินกุ๊ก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  บางแล้วไปไปเบิ่งพี่น้องบรรยากาศกินข้าว มาเด้อเบิดสุขุสุคนกินต้มไก่นำทีมงานดำนาเด้อ จักผ้าจักผ้าบาดนี่
สองค่ะ
สาวขาวเห็ดแล้ว อ๋อต้มไก่บ้าน บ่จักขี้ตอกขี้ต้มนะพี่น้องเอ้ยขึ้นแต่หน้าหน้า
ก็บอกโอ้ยพี่น้อง
โอ้
โว้
มันคือบ่คือเก่าแล้วเนาะ เต็มคาราเบล จับ
ข่าวน้องกันเด้อ
นั่งน้องกินนะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง เต็มตึง
มันแต่เด้อ
เด้อต้มไก่แซ่บจะได้ เอาโหลดเอาโหลดพัวกินหลายตีน
บ่มีเงินซื้อปูซื้อปลากะนี่แหละพี่น้อง
อยากเอาเขาอยากจะกิน
เป้าจานมาอีกแม่มาเถื่อใส่
พอได้แกะแต่นำไก่
ไปไปเอาไปดิดาว
เลี้ยงไก่เมีย
ยังดู
จานมามามาพ่อ
เพ้อปกเป็กบ่ปากบ่ติงเลยเนาะ
อุ้ยปกเป็กคิ้วบ่จักแหละ
อื้อหือ
กันเด้อมาดำนา
คนบ่ปาก
น้องแพง ยายมาดำนา
สบายดีพี่น้องมันได้ยินค่ะ
แซ่บบ่สนุก
แซ
แซ่บ่แซ่บแซ่บต้มไก่
บมาโลมาโล
มาหน้ามาหน้ายายอ้วน
ครับ
ครับน้องเนี่ยครับ
ปลาแหล่ปลาล่าซับก็บ่เหลือแม่นบ่นก
อืม
มักแห้งพี่น้องปลาร้าสับ
นั่นก็ผ่านเรือนะมาป่ามาป่า
ของอ้ายเพิ่นฝากมาให้แต่ผู้เฮิงเลย
เอาห่อมาจานกิน
กินฮอดคู่มื้อนี่พี่น้อง
พวกของค้าน่ะ
โอ้ สองผ้าได้พี่น้องบ่แพงสิกินน้ำลังดอกเทียงมันน้อย
เที่ยงบ่พอนั่ง
ยังบ่พอนั่ง อืมไผโดนกกสาวตึง
มันกินแล้วบ่อีนี่นะ
เอ้ยกินแล้วแหละกับพ่อเฒ่าแขก ถามอีดาวติห้องจนอีดูอีดูขึ้นมากินน้ำกูแม่อีปลาดูว่าบ่อยากดูว่ะ
มาแล้วแม่ยายนี่จ้ะ
โอ้
โอ้ยไปนั่งทางอีหนุ
มามา
ในใจแต่ลุงมาเลยป้าไม่ให้เราบ่
กินกินพี่น้อง
โอ้ยเล่าน่ะอยากยามได้เรากินข้าวเถื่อละสองสามคำเรากินหลายบ่ได้
เต็มตึงเลยพี่น้อง
ระวังหน่อย
กินเมื่อเมื่อวานนี่ก็ต้มไก่มื้อนี่ก็ต้มมื้ออื่นย่านแกงอยู่มื้ออื่น โอ้ย อ่ะสิกินยังจ้ะไปเนี่ยแม่ไปหาจับอันงัวมาจ้ะ
ขางัวบ่
ขางัว
กินข้าวนำกัน
ว่าหัวขาอ่อนใส่ลายได้เหมือนปลูกกระหมักเนาะ
ต้มไก่ใส่ขาอ่อน สดน้ำร้อนๆ
อืม
ควันปวดปวดโอ้มีแห้งเว้ย
กินกินพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ลุยต่อ
เฮ็ดเวียกเมื่อยกากินข้าว
เต็มตึงพี่น้องเลยพอ
เบิดเบิดยังครึ่งหนึ่ง ก้าห้างก้าขาดอยใจแดง ที่แรกนี่หายใจตาเป็นรอยหายเห่ากัน
ทางสิว่าปีกายตกสามปีนี้ตกสอง
อืม
ของแพงเป็นคนเป่า ว่าเถอะ
ต้มไก่สู่กินพี่น้องมื้อนี้ค่ะ โอเคพี่น้องกินบ่แพงก็สิกินข้าวก่อนเนาะโจะไว้ก่อนเด้อมากินนำกันเบิดสุขุสุคนโอ้
โอ้ยใส่ข้าวมันหมดแล้วของ
แซ่บบ่เด่น ต้มไก่นี่
ปีกายนี่นะก็ยังเหลือ
ต้มไก่ละบาวนี่แซ่บบ่
แป๊บ
กินกินดูกิน
คือจะพากันอยู่กะ ยาวอยู่
ว่ากินเลยล่างถ้วยให้ซะก่อนแล้วเอาถ้วยลงไปกอกถูแล้ว
เบ้ย
หัวจอกหากา
หลังจาก กินข้าวแล้ว
ปันกันบ่
ก็ลง ดำต่อผู้ลกกะลกพี่น้องดำกะดำบัดนี้ จะกินข้าวแล้วพักเที่ยงพักผ่อน อ๋อโทษน้องดูได้เฮ็ดหยัง
เหลือมัดหนึ่งมัดครึ่ง
ได้เฮ็ดหยังเนี่ย เบิ่งดู พากันไปหาเห็ดในดอนไปยังหึเห็ดหยังคือดอกใหญ่แท้นั่น เห็ดหนังงัว อ่าใช่หาเห็ดเผิง
ไม่นะให้ดูบ่
เห็ดเด้สิล่ะ เด็กๆไปหาเห็ดที่เนาะ เห็ดเผิง ใช่ เห็ดเผิงแกงแซ่บหอมหอม หอมห้อยห้อยห้อยเวลาแกงพี่น้องเวลาหยำมันจะกรุบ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 
อีเด่นไปน้ำสื่อดอก
โอ้ยยุงกินโพงเบิดเลยน้อง
ให้ดูเมื่อแกง อีดาวได้
โลกาต่อพี่น้องสาวขาวสนุกนะ
แดดเด้อ พูดหอยว่าก็เช้า
โลกาพี่น้อง พักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อน ลงต่อ สาวเขานี่กล้ากัดมือจนมือบวม สาวนกห้องผัวมาซอยบัดบ่ไหวเพิ่นน่ะ
โอ้ยสนุกยาวให้มันหอดช่องหอดมัด
ลมโอ้ยโอ้ยเนาะ รายงานดูได้ผู้ละเท่าใดและลกพร้อมกัน
รอบสาม
รอบสาม
โอ้ยฮักก็ได้หกสิบหกสิบหกมัดเออเจ็ดสิบหกมัด
สาว สาวขาวได้เจ็ดสิบหกแล้ว
แม่น
สิฮอดร้อยแล้วเด้
สิบปลายคือกัน
เอาเอาลงเลยเอาลงให้หน้าถึงหน้าเลย
โอ้เมียยังไม่ได้ลงกล้าพ่อมัดมาไว้ทันยังเลย
ค่ะ เขาเมียโทรเมื่อสั่งให้มาเนาะ
ไปโทรได้ไปโทรมา
โลกโลกบาดนี่สาวขาวสู่บ่ได้แล้วบาดนี้
โอ้ย
ไว้มือไข่แห้งเจ็บมือแล้วพู
มือกระบาดคือกันเด้อ
นี่มือไข่เลย
บ่แพงก็สิไปไถนาให้ใหญ่ไว้พี่น้องพวก ให้ใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยลูกไห้นี่ ดึง ดึงหัวด่วน
ผู้ผู้ลูกผู้ไปนั่งเตียงผู้ไปไว้
โอเคพี่น้องบ่าวแพงสิไปไถนาก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง นี่ก็เฮ็ดให้ใส่นาแล้วพี่น้องฤดูกาลมาฮอดแล้ว สบายดีสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าบัดนี้